วาดไททันค้อน จัดไปนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี เอ เอส เอส นะครับ Bass Channel นะครับทุกคน วันนี้ก็วาดรูปตามคำขอนะครับจากไททันที่เราวาดเป็นไททันเกวียนนั้นทุกคนก็จะมาเป็นไททันค้อนสงครามนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแน่นอนครับผมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับเจ้าไททันค้อนนี่ผมก็ได้วาดไปแล้วนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อ ความที่เพื่อนๆอยากจะได้ให้ผมวาดใหม่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมวาดให้เลยนะทุกคนก็เป็นคลิปนี้เลยนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ไททันค้อนสงครามนะครับก็เป็นตัวละครเยอะแยะมากมายนะที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับแต่ที่จริงแล้วผมวาดให้แล้วนะครับทุกคนเพื่อนๆก็อย่าลืมกด เข้าไปดูเลยนะครับในคลิปเก่าๆของผมนะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาแล้วนะแต่เพื่อนๆยังไม่รู้นะครับเพราะเพื่อนๆไม่ได้กดกระดิ่งนั่นเองนะครับก็ขอบอกเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนั่นเองอยากได้ตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง ที่สำคัญนะครับกดติดตามด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นไททันค้อนสงครามนะทุกคนคลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครอันนี้ไม่บอกแล้วกันนะทุกคน รอติดตามด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างแรงนะครับเพราะว่าเพื่อนที่ขอกันเข้ามาก็เป็นสองอาทิตย์แล้วนะครับหรือว่าสองสัปดาห์นั่นเองอันนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้วาดให้นะแต่วันนี้ก็จะวาดให้แล้วนะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไททันค้อนสงครามก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคนเพราะว่าตัวของมันก็จะเป็นตัวสีขาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค้อนของมัน แล้วก็พลังที่มันสามารถ ปลดปล่อยหนามออกมานั่นเองนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ อยากได้ตัวละครตัวไหนแน่นอนครับผมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครอันนี้ไม่บอกแล้วนะ นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน คลิปหน้า อันนี้ใบ้ให้แล้วกันนะ ก็จะเป็นโหมดของ Free Fire นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่างเท่ครับ